สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องนั่นแล้วเฮ็ดไว้แล้วลืมถ่ายมาให้เบิ่งล่ะพี่น้อง เลขของเจ้าของเฮ็ดไว้แล้วลืมถ่ายมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่เว้าหลายอย่าห้างมาเอิ้นจังเบิ่งกันเนาะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นหวยทาลาว่าซั่นหวยล่าท่าไทยว่าเนาะพี่น้องเนาะหวยทาลาพะนะหวยล่าท่าเนาะพี่น้องเด่น7กับ3 737 738 739 7379เนาะจ้ะ2ตัวอยู่ที่37 39 33แล้วก็933 399เนาะ สำหรับแนวทางหวยล่าท่าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะแอดแพนแพนบอกว่างวดแรกเด้อที่ลงให้ว่าสั้นเด่น8เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า08 09 01 81 89กัน28เนาะจ้ะสำหรับแนวทางเลขตารางของแอดแพนแพนเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะบารมีพญาครุฑพนาพี่น้องค่ะบารมีพญาครุฑผู้ใดรอแนวทางเพิ่นนะจ้ะ ลงให้เมื่อกี้นี่เองพี่น้องมาเบิ่งค่ะ078 779เนาะจ้ะ2ตัวเนาะจ้ะ78 79 39และ29หลุด9กัน77เนี่ยโอ้ย ยายไพ่สังเกตแล้วเด้พี่น้องเนาะค่ะยายไพ่สังเกตแล้วส่วนมากงวดนี้เขาเจ้าจะให้เด่นให้เลขเบิ้ลมาเนาะหรือว่าจะเบิ้ลจริงนะพี่น้องเนาะอ้าว ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ มังกรเมลัยเลขเด่นนะคะงวดที่แล้วเนาะจ้ะ งวดที่แล้วเด่น9บน0ล่างมา9บนเนาะจ้ะเนาะงวดนี้เด่น3บน6ล่างว่าซั่น6ติดดับ เอาพี่น้องดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะพี่น้องคะกับพิจารณาได้เนาะไผมักตัวใดก็จวดจาดได้ตัวนั้นเลขดับกองสลากว่ามีเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะเพิ่นบอกว่าจวดอีหยังก็ได้เด้อ17มกรานี่ขอให้มีเก่าพะนะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของ น่าจะเป็นแนวทางข้อคนคนสูตรเนาะ เด่นมาได้บนล่างว่าสั่นพี่น้องคะงวดนี้เนาะ งวดนี้เด่น7กับ8นะจ๊ะงวดที่แล้วเด่น0กับ1เนาะ งวดนี้เด่น7กับ8นะจ๊ะแคปหน้าจอได้เลยนะคะ พี่น้องคะสำหรับแนวทางข้อคนคนสูตรเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เตา อาจารย์เตาบอกว่าปีนี้ปีใหม่แล้วเด้อว่าสั่นปี68เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่ก่อนเปลี่ยนรูปทำใหม่ก่อนสั่นคันเป็นรูปคือเก่าอันนั้นคือ เพิ่นบอกว่าปลอมเด้อว่าสั่นวันนี้อาจารย์เตาบอกว่าเด่น0บนเนาะ เพิ่นบอกว่า740เนาะจ้ะกับ316ตัวเน้นเนาะ ส่วนตัวรอง6 630 730 670เนาะจ้ะเน้นๆก็คือ30นี่ล่ะว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่า3040เนาะเพิ่นบอกว่ากันล็อก16เนี่ยเด้อว่าซั่นต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มหน้าหวานะคะหนุ่มหน้าหวาบอกว่าเลขเด่นงวดนี้หนุ่มหน้าหวาบอกว่า069เนาะจ้ะคู่โต๊ด16 18 6 96และ98หนุ่มหน้าหวาเนาะ มาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างนะคะเด่นล่างแนวทางสอสนามบินน้ำงวดที่แล้วเด่น2นะจ๊ะ แม่นบ่แม่นงวดที่แล้วเด่น5มาหา1เนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น3 3มีอย่างดีละพี่น้องเนาะ หวยชุมแพเพิ่นบอกว่า37 36 35 36 37ว่าสั่นกันลด25 26 27เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะตำไทยหลักหน่วย สูตรนี้เพิ่นบอกว่าบนหลักหน่วยบนอยู่ที่0นะคะ ต่อไปเลยจ้ะหลักร้อยอาจารย์ยื่นบอกว่า7ว่าสั้น ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางหน้าใดบนล่างเด้อว่าสั้นสำหรับแนวทางของแอดเลนโบเนาะงวดที่แล้วหลุดเด้อว่าสั้นงวดนี้40 41 50 60นะคะแล้วก็61 62เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอด โชคทวีว่าสั่นพี่น้องคะ เพิ่นให้มาแอดโชคเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า มาครบบน02369สรุป260 360 293 693เนาะจ้า2ตัวอยู่ที่60 63และ93เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นคือกันเลขดับบ่มาบนเก้าว่าสั่นพี่น้องคะ แล้วก็10หน่วยไม่น่ามี8ล่างบ่น่ามี8ว่าสั่นพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดโชคทวีนะคะต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่า2ตัวล่างมา10สิมาบ่เนาะว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะงวดที่แล้วหา1เนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า72สิมาบ่เนาะว่าสั่นพี่น้องเอามาบ่มากันมากะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะต่อไปเลยจ้าดับล่างดับล่างของแอดเฉินหลงอยู่ที่3ดับ3ล่างว่าสั่นเนาะ เพิ่นบอกว่าดับเฉพาะหลักร้อยกับหลักหน่วยดับ 2 เด้อ แอดเฉิลหลงลาวาเนาะ ต่อไปเลยจ้า เลขเทวาโชคลาภว่าซั่นพี่น้องคะ แนวทาง 2 ตัวล่าง 17 18 27 และ 28 มักตัวใดกะจวดจาดนำเนาะ ต่อไปเลยจ้า ไอ้ไข่ให้โชค 2 ตัวล่างเนาะค่ะ 53 63 และ 93 เนาะ ต่อไปเลยจ้า ฝันเป็นจริง 78 79 75 78 กับ 79 ว่าซั่น ต่อไปเลยจ้า ไอ้ไข่ให้โชค 3 ตัวบน 918 91 98 และ 18 เนาะ มาเบิ่งไอ้ไข่บอกว่า 583 83 85 และ 53 ฝันเป็นจริงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มเมืองลาดเนาะ หนุ่มเมืองลาดบอกว่างวดนี้เด่น 4 กับ 5 เนาะจ้า ถ้า 5 มา 59 50 51 52 53 54 เนาะจ้า ถ้า 4 มา 49 40 41 42 43 และ 44 หนุ่มเมืองลาดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า แอดประชาบอกว่าเม็ดเดียวแขนๆ เด้อ ฟัน 8 ว่าซั่น 8 มาได้บนล่างเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า เพิ่นบอกว่าเม็ดเดียว 85 58 ว่าซั่นพี่น้องคะ พิจารณานำเพิ่นได้เนาะ มักตัวใดกะจวดจาดตัวนั้นนะคะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เด่นโตเดียวลงใต้เด้อว่าซั่นพี่น้องคะ เพิ่นให้มานะจ้า งวดที่แล้วเด่น 2 งวดที่แล้วเด่น 1 ว่าซั่น 1 กับ 2 มา 1 งวดนี้เด่น 1 กับ 2 ฟัน 2 ล่างตัวเดียว 2 ล่างนะคะ พี่น้องคะ สำหรับสูตรนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้า แอดแพนแพนเพิ่นบอกว่าล่างตรงเนาะค่ะ 31 41 71 เนาะค่ะพี่น้อง แอดอัศนัยบอกว่าเด่นบน 6 9 0 มาตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละว่าซั่นเนาะค่ะ แอดวุฒนะคะ เด่นล่างแอดวุฒงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นล่างเด่น 4 กับ 7 เนาะค่ะ รอง 2 เน้น 41 กับ 42 ว่าซั่นพี่น้องคะ ส่วน 71 72 เป็นตัวรองเนาะค่ะ ตัวกัน 48 49 และ 40 ไผมักแนวทางแอดวุฒแคปหน้าจอได้เลยนะคะเนาะ ต่อไปเลยจ้า เพิ่นบอกว่าดับ 10 หน่วยบนนะคะ 6 ดับล่าง 8 นะคะ แจ็คเมืองกาญ คันอ่านผิดขอโทษเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ต่อไปแล้วจะปิดท้ายด้วยแนวทางของคนใจรักเนาะค่ะ 3 ตัว 364 3437 เนาะค่ะ 983 83 873 แล้วก็ 234 คนใจรักเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องมา ให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า